apexmedicalcenter ผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมเลเซอร์ผิวอันดับหนึ่งของประเทศไทย เปิดตัวนวัตกรรมเลเซอร์ AI อัจฉริยะใหม่ล่าสุดที่แรกในประเทศไทย โดยการวิเคราะห์ภาพถ่ายแบบ Lesion Target Laser ช่วยให้การรักษาปัญหาผิวแม่นยำและมีประสิทธิภาพมากขึ้น โปรแกรมเลเซอร์ AI อัจฉริยะ สามารถหลีกเลี่ยงการรักษาบริเวณผิวหนังที่ไม่มีปัญหา และผลการวิจัยกว่า 70% พบว่าการรักษาด้วยเลเซอร์อัจฉริยะสามารถรักษาให้หายขาดได้เพียงครั้งเดียว
เอาถ้าเกิดของหมอก่อนหมอรู้สึกว้าวมากสำหรับการมี AI เข้ามาใช้ในการเป็นเลเซอร์เพราะว่าหมอเห็นในสาขาอื่นๆอย่างไม่ว่าจะเอ็กซเรย์เขามี AI เข้ามาช่วยแล้วหมอก็อยากจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่จะมี AI มาช่วยในทางด้านความงามบ้างทีนี้ถ้าเกิดเรามีแล้วเราก็เลยเอามาดูว่าโอเคเครื่องนี้มันช่วยอะไรกับคนไทยก็จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับพวกแก๊งเม็ดสีต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระแดดกระต่างๆค่ะแล้วก็ข้อดีของมันคือแทบจะไม่มี complication หรือไม่มีรอยดำหลังจากการยิงเลเซอร์หมอคิดว่าค่อนข้างเหมาะกับคนไทยที่ต้องโดนแดดเป็นประจำค่ะ
ที่นี่ก็เป็นที่แรกเลยฮะแล้วก็น่าจะเป็นเครื่องแรกนอกในเอเชียนอกจากเกาหลีนะฮะนอกจากเกาหลีแล้วก็ ผมก็เชิญชวนนะว่าที่ผู้ที่มีปัญหาพวกกระแดดฝ้าที่อยู่ตรงด้านบนเนี่ยก็เชิญมารับบริการที่ APEX ได้เลยนะครับกับนวัตกรรมเครื่องเลเซอร์ที่มี AI ช่วยการรักษาเครื่องแรกของโลกที่นี่ครับ
ราคาเนี่ยเดี๋ยวต้องขอให้กันอีกทีนึงค่ะแต่คิดว่าเป็นราคาที่คนไทยหรือว่าลูกค้าเราสามารถจับกลุ่มเข้าถึงได้ค่ะ
สนใจค่ะสนใจเลยเพราะว่า เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ยังไม่เคยรู้จักมาก่อนแล้วก็ เป็นตัวแรกที่เราจะได้ลองทำ อยากลองเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็เห็นว่าเหมาะกับคนที่มีปัญหาอย่างเราก็เลยน่าสนใจมากค่ะการดูแลตัวเองสำคัญยังไงเหรอ ไอ้ว่าสำคัญมากๆเลยค่ะการดูแลตัวเองการรักตัวเองการ เอาใจใส่สุขภาพร่างกายของเราแล้วก็ผิวพรรณของเรามันเป็นการที่เราดูแลตัวเองก็อย่างที่บอกเลยไอวิ่งเข้าคลินิกอย่างเดียวก็คือปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังเลยโดยเฉพาะแล้วก็เราจะได้ความรู้แบบตรงจุดว่าเรามีปัญหาอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ปลอดภัย
แล้วก็ปลอดภัยด้วยที่สำคัญเราก็จะหาคลินิกที่น่าเชื่อถือได้แล้วก็มีคุณหมอเฉพาะทางมีหัตถการต่างๆที่ทันสมัยอย่างเช่นอย่างเครื่องอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะช่วยฟื้นฟูผิวพรรณของเราให้ดียิ่งขึ้นอันนี้ก็ต้องเลือกเป็นพิเศษเพื่อที่เราเนี่ยจะได้สวยไปนานๆความสวยจะได้อยู่กับเราไปนานๆค่ะ
ก็ หมออยากให้ฝากไว้ว่าคือ APEX ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องนวัตกรรมแล้วก็ความงามก็อยากให้ว่าถ้าเกิดมีปัญหาสงสัยไม่แน่ใจกลัวว่าอยากไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงหรือว่าอยากเพิ่งคิดเองก็อยากให้มาปรึกษาที่ APEX APEX เรามี50สาขาสามารถติดต่อได้ที่ Facebook IG TikTok Line ทุกทีมทีม consult เราสามารถให้คำแนะนำได้หมดค่ะ
ก็ให้การรักษาที่แม่นยำนะผลข้างเคียงน้อยปลอดภัยนะทำน้อยครั้งแล้วก็เห็นผลในเวลาอันสั้น2อาทิตย์แค่นั้นเอง ครับ
ค่ะสำหรับหมอนะคะฝากไว้ AI เป็นเครื่องใหม่ มีเป็นนวัตกรรมใหม่ใครๆก็อยากลองอยากให้มาลองที่ APEX ที่แรกค่ะ